กลับมาพบกันในช่วงที่ 2นะฮะ
ขอเสียงหน่ อยมา อยู่กับ พี่เธอแล้วก็อาจารย์กบนะคะที่มูเฟสนะคะรายการสดทางช่องไทยชโย 68 HD ทุกวันจันทร์นะคะเวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปจนถึงบ่าย2โมงเลยแล้วก็สามารถส่งคำถามมาได้เลยนะคะที่ SMS 4221177 สำหรับคนที่มีแบบอยากดูเบอร์โทรศัพท์อยากดูทะเบียนรถอยากจะเช็คชื่อหรือมีคำถามอะไรก็ตาม ที่ต้องการคำตอบนะคะถามใครก็ไม่รู้ถามใครหาคำตอบจากไหนก็ตอบไม่ได้มาให้มูเฟสของเรามามูให้สุดแล้วหยุดที่ปังนะคะอันนี้ก็จะเป็นการถามในรายการแต่ถ้าเกิดอยากจะดูแบบส่วนตัวนะคะก็แอดมาตามนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ต้องมีใครมารู้ปัญหาของแล้วก็เจาะลึกเพราะอย่างต้องยอมรับว่าดูในรายการนะมันก็แม่นเหมือนกันแหละแต่มันไม่เจาะลึกมันผ่านๆนะคะแต่ถ้าอยากดูเฉพาะของเราเองก็แอดมาตามนี้เลยนะคะสแกน
จ้ะ ใช่
QR code ตามนี้ก็ได้แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าดูส่วนตัวผ่านทางเพจนะคะผ่านทางได้ดูกับเราเป็นการส่วนตัวมีค่าครูนะคะแต่ถ้าแจ้งว่ามาจากทางไทยชโยก็จะได้ค่าครูเรทพิเศษเราก็เหมือนทุกอาชีพที่เหมือนกับเรานั่งแท็กซี่เราต้องจ่ายค่าแท็กซี่เราไปเรียนหนังสือเราต้องจ่ายค่าคุณครูเราไปหาหมอให้หมอวินิจฉัยโรคและรักษาโรคเราก็ต้องจ่ายค่าวิชาชีพให้หมอเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพของนักพยากรณ์ก็ต้องมีค่าครูนะมาดูกันต่อนะคะคุณแพนพี่
ทำไมครับ
เขาถามมาตั้งแต่ข้อความแรกทางไลฟ์เลยว่า
ว่า
วันที่หนึ่งนี้เขาจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเขาจะถูกหวยไหมเลยแล้วกัน
เอารางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
เอาสักรางวัลหนึ่งก็ได้ คุณพี่รัศาศรีพินสวัสดีนะคะเข้ามาใหม่
ตอบก่อนละกันที่ถามมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ครับ
คุณแพนเนาะ
ครับ
วันที่หนึ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
กระดุมพระอริกระดุมพระเนาะ จบ
<laughs> ได้ยินคำว่าอริต้องแปลไหมคะเพราะว่าน่าจะดูทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ
ซึ่งกระดุมพระนี่เรื่องเงินด้วยนะเนี่ย เรื่องเงินด้วยนะเนี่ยแล้วมีอริมาอยู่ตรงกลางเลยโอ้ตาย
แต่ไม่เป็นไรไม่ลองไม่รู้ลองดูได้
นะ
ถ้ายังมีให้อยู่แต่พูดถึงเรื่องของหวยเรื่องของลอตเตอรี่เนาะวุ่นวายจังเลยเนาะตอนนี้เนาะตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งทิปถูกหวยทิปมาถึงเรื่องของแบบขายสลากเกินราคาคือดูเหมือนจะหลายๆแพลตฟอร์มโดนกันเยอะมาก <coughs> ช่วงนี้ดวงของดาวราหูอ่ะ ไม่ค่อยโดดเด่นในสำหรับคนที่ทำอาชีพเทาๆหรือคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงทาย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการพนันแบบถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายก็ตาม
อ่า อ่า
นะคะ ค่อนข้างจะ <coughs> ขออภัยค่ะได้รับการผลกระทบนะ
อืม
สังเกตตั้งแต่หลายๆบริษัทหลายๆแพลตฟอร์มที่เป็นข่าวกันทั้งนั้นเลยรวมไปถึงคนที่ ทำคดีแบบอย่าง Forex เนี่ยนะ Forex 3D ถ้า Forex จริงๆเชื่อถือได้แต่ Forex 3D เป็นหลอกลวงนะ
ครับ
อุตส่าห์หนีออกไปข้างนอกประเทศแล้วยังกลับมาโดนจับได้อีกนี่เห็นปะเพราะว่าดาวราหูช่วงนี้ไม่โดดเด่น
อืม
ไม่โดดเด่นพลังอำนาจจะแพ้ดาวอาทิตย์อยู่นะคะดาวอาทิตย์นี่จะเป็นแบบ
อืม
ซื่อสัตย์สุจริตนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของรักเกียรติรักศักดิ์ศรีทำอะไรใหญ่ๆแบบต้องถูกต้องอ่ะ ยอมหักไม่ยอมงอเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็หมอบไปก่อนเดี๋ยววันที่แบบ ดาวราหูท่านขึ้นมาผงาดอีกรอบหนึ่งคนที่ทำแบบประมาณอย่างเงี้ยก็อาจจะได้กลับมาแต่อย่างน้อยอะไรก็ตามถ้าทำถูกต้องตามหลักกฎหมายนะไม่ว่าจะเป็นดาวราหูหรือดาวอาทิตย์ยังไงเราก็ ดีและถาวร
เดี๋ยวหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอาชีพเทาๆมันฟังดูแล้วมันไม่ค่อยดีเลยเทาๆนี่หมายถึงแบบว่าแบบอย่างเช่นนะธุรกิจกลางคืนอย่างเงี้ยครับคุณเปิดผับเปิดร้านเหล้า
เปิดผับเปิดบาร์เปิดร้านเปิดโรงเบียร์เปิดอะไรเงี้ย
นะฮะ เออ ก็เรียกว่าเทาๆเนาะ
เขาไม่อันนั้นไม่ดำนะคือมันไม่ผิดกฎหมายนะ
เทาๆ ถูกกฎหมายแต่ว่าอาจจะเป็นแบบเทาๆไงขายเหล้าอะไรพวกเนี้ย
หรือขายลอตเตอรี่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นสินค้าทั่วไปมันมีความมัวเมาอยู่ในนั้น
เออ ครับ อืม
แต่ว่าไม่ได้ไปขายหวยใต้ดิน
เออ
ซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นแบบเป็นแพลตฟอร์มที่แบบเอ้ยบอกว่าขายลอตเตอรี่ราคา80แต่มีค่าบริการ20
ครับ
บาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือ ประมาณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเรียกว่าเทาๆช่วงนี้จะยังทำไม่ขึ้นและมัก
ก็สรุปว่าช่วงนี้งานเทาๆก็จะซบเซานิดนึง
และจะถูกเปิดเผย
ครับ
ขนาดตำรวจสายเทาอ่ะตำรวจรีดไถอ่ะยังโดนเลยเห็นไหม
อ่า
ยังโดนเลยเป็นเรื่องเป็นราว
นี่ดูซิถามอะไรกันมาบ้างเนี่ย
การเงินอาทิตย์นี้ไม่ค่อยดี
มันสืบเนื่องมาจากข้อความก่อนหน้านี้ไหม
อาทิตย์หน้าจะดีขึ้นไหมจากคุณโฟน
อาทิตย์หน้าจะดีขึ้นไหม คุณเกิดวันไหนนะเมื่อกี้ก็ดูไปครบ7วันแล้วเนาะ
เขาบอกไม่ค่อยดีไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณโฟนเขาเลยถามว่าอยากรู้อาทิตย์หน้าดีไหม
ของคุณเลยแล้วกันอะ
ของเขาอ่ะของคุณโฟน
ไม่รู้ว่าเกิดวันไหนเพราะว่าเราดูไปแล้วอลิปัตตนิกัมมะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ยัง
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับผมแต่ว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วฮะ นะครับถ้าสมมุติว่าคุณฝืดเคืองมานานเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเริ่มมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วหรือออกปากขอหยิบยืมหรือว่าขอความช่วยเหลือไปยังใครก็จะได้รับความช่วยเหลือนะครับ
โอเค
ครับผม
เพราะฉะนั้นนี่ใครที่มีอะไรคำถามถามมาได้เลยนะคะทีนี้มาถึงในจุดที่สำคัญพูดถึงอาจารย์เธอก็จะต้องเป็นเรื่องของตัวเลขเป็นเลขศาสตร์นะคะเป็นเลขศาสตร์เป็นสรรพศาสตร์การตั้งชื่อวันนี้เราจะมาดูกันค่ะเราห่างหายกับการพูดถึงคู่เลขนะคะที่มีอิทธิพลกับเราไประยะหนึ่งละนะคะวันนี้มาดูกันคู่เลขปิดท้ายทำร้ายรักเอ๊ะ
โอ้โห
ยังไงคู่เลขปิดท้ายทำร้ายรักนะ
ปิดท้ายนี่หมายถึง2ตัวท้าย
สองตัวท้ายใช่ค่ะ
โอ้
ในเบอร์โทรนะคะของเมืองไทยเราจะมี10ตัวเนาะแต่ถ้าเวลาที่เราพยากรณ์เราจะพยากรณ์ตัวที่3ถึง10 นั่นก็แปลว่าถ้า3ไม่ใช่3
ครับ
4เพราะว่าสมมติ0 8 1เนี่ยเราไม่นับเลยเราจะไม่ให้ความหมายไม่ให้ค่าใดๆกับมันเลย
เพราะว่าเราไม่ได้เลือกเองไง
เราจะเริ่มแค่ตัวที่1จนถึงตัวที่7นะคะนี่2ตัวท้ายก็คือตัวที่ ขอไม่พูดถึง3ตัวแรกเราพูดแค่7ตัวเพราะฉะนั้นก็เป็นเนี่ยอย่างเงี้ย x x
แบบเนี้ย
ตรงท้ายก็คือ6กับ7นะคะ
ครับ
คู่เลขปิดท้ายทำร้ายรักคือยังไงเพราะว่า 2ตัวสุดท้ายนะคะในตำแหน่งของการวางเบอร์โทร2ตัวสุดท้ายคือตำแหน่งของความรักนะคะความรักแล้วก็การแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวท้ายถ้าแบบมันไม่ดีซะแล้วเนี่ยความรักมันก็จะมีปัญหาตามไปด้วยนะคะและตัวอย่างของคู่เลขนะคะที่รุนแรงร้ายแรงมากๆนะคะในเรื่องของ
ยังไงกัน อืม ครับ
ความรักอยู่ในตำแหน่งความรัก แล้วจะทำให้ชีวิตมันพังไม่ใช่แค่ทำร้ายรักอย่างเดียวด้วยนะมันจะทำร้ายเรื่องเงิน
โอ้โห
รวมไปถึงสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยในหลายๆตัวเลขนะคะมาดูกันค่ะของใครมีบ้างสวัสดีคุณ MD1 คุณน้องเก่งกนกวันเข้ามาพี่รัศาเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณน้องกวางคุณกัญจนาสวัสดีทุกท่านที่เข้ามา1331นะคะบอกไปแล้วนะเคยบอกไปหลายทีมันเป็นคู่ ศัตรูเป็นคู่ที่เรียกว่าเป็นเลขแบบ มหาอุดสมัยก่อนเขาจะใช้เลขนี้ในการออกรบนะคะเพราะยังไงมีการตายเกิดขึ้นมีการฆ่ามีการทำร้ายกันฟาดฟันกันแน่นอนนะคะอยู่ที่ว่าฝ่ายไหนจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเลขนี้อยู่ตรงท้ายอะแล้วไปฟาดฟันอะมันควรไหมล่ะความรัก
อืม ครับ คือเหมือนเอามหาอุดไปปิดท้าย
แล้วมันจะทำให้
เงินก็ไม่เข้าไง
เงินก็เข้าไม่ได้ความรักก็มีปัญหาเจอหน้ากันเป็นไงคุณทำงานมาเหนื่อยหรือเปล่าวันนี้อยากกินอะไร
เออ
อยากอยู่คนเดียวแน่อย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็แบบทำไมไปทำงานดึกทำงานดึกจังเลยเนี่ยไม่อะไรอย่างนี้ฝ่ายชายก็ผมคุณจะมาเป็นผมบ้างไหมล่ะก็ทะเลาะกันเพราะมันเป็นเลขของการปะทะค่ะเป็นเลขของอุบัติเหตุด้วย
อา อาทิตย์กับอังคารน่ะ
นอกจากว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเองแล้วนะคะ1331คุณอาจจะต้องผ่าตัดด้วยมีเกณฑ์ผ่าตัดและมักจะเกิดอุบัติเหตุสำหรับคนที่มีคู่1331ในเบอร์ไม่ว่าตำแหน่งใดก็ตามแต่ตำแหน่งที่จะถูกที่สุดคือตำแหน่งความรักต่อมาค่ะ1881นะคะ1881นี่เป็นคู่เลขที่เรียกว่าเลขคู่มะเร็งแล้วกันนะคะมันเป็นคู่สุริยคราสค่ะใครมีคู่นี้นะคะมักจะเป็นโรคร้ายและก็เป็น
โอ้โฮ หนัก ครับ
เลขที่เราเคยเป็นยกตัวอย่างหรือว่าเป็นเลขของพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่ตำแหน่งท้าย2ตัวปิดท้ายด้วย81หรือ18มักจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความรักถึงเป็นคนโสดก็จะมีคู่ยาก
ครับ อืม
ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วก็มักจะเป็นม่ายมักจะต้องอยู่คนเดียว
ครับ โอ้โฮ
มีแฟนเหมือนไม่มี
โอ้โฮ
นะคะไม่ดีเลยแล้วก็มันเป็นคู่เลขประจำโรคมะเร็งและโควิด
ครับโอ้โฮ
ต่อมานะคะดูเลขต่อไปนะคะที่เป็นคู่ต้องห้าม 3883 คนที่มีคู่เลขนี้นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของความเจ้าชู้ลุ่มหลงมัวเมากล้าได้กล้าเสีย
เป็นยังไงครับ แน่ ครับ
ในเรื่องที่ไม่ควรจะกล้าค่ะ
อา
อย่ามีโดยเด็ดขาดนะคะเงินรั่ว
อือฮึ
คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เราลงแบบ ตั้งใจจะลงทุนอะไรหรือเวลาที่ซื้อหวยซื้ออะไรในซื้อก้อนใหญ่ๆปึ้งปึ้งปึ้งแล้วได้จริงนะ
ใจถึงอา
ใจถึงเพิ่งตื่นแต่เวลาที่คุณ
ครับเพิ่งได้ ครับ
<laughs> แต่เวลาที่คุณจ่ายออกคุณก็จ่ายใหญ่ๆเหมือนกัน
ครับ
และมักจะ เหมือนลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของแบบ ความเจ้าชู้อะ
อืม
ในเรื่องของเพศสัมพันธ์ในเรื่องของอะไรจะลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับอย่างนั้นอะ
คือไปกล้าในเรื่องที่มันไม่ควรจะกล้าเนาะ
ใช่
เออ
กล้าเปย์ในเรื่องที่ไม่ควรจะกล้าด้วยกล้าที่จะแบบเฮ้ยเป็นไรไปนอกใจเมียไม่ให้เรื่องเล็ก
ครับ อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่เรื่องใหญ่ไม่เป็นไรหรอก
หรือผู้หญิงจะแบบทำไมก็ฉันสวยอ่ะฉันกล้า
เออ
ฉันจะมีคนหลายๆคนในเวลาเดียวกันมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันเพราะฉันเป็นคนมีเสน่ห์จะคิดผิดจะคิดผิด
คือ อาจจะเรียกว่าความเกรงกลัวต่อบาปจะลดลง
ใช่ 3883คนที่มีคู่นี้มักจะมีปัญหาเรื่องของ
เออ
ศีลธรรมอะเรื่องของความยับยั้งชั่งใจนะคะต่อมาอีกหนึ่งคู่ค่ะคู่นี้ก็ต้องห้ามเช่นกันนะคะ6776พูดไปหลายครั้งมากพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกน่าชื่นอกตรม
ครับ ครับอืม ครับ
ปัญหาสารพัดจะรุมเร้าคุณเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นคู่ศัตรูใหญ่ คู่ศัตรูใหญ่อะความรักควรมีศัตรูไหมไม่มี
อืม ไม่ควรดิใช่ไหม
นะคะมันก็จะทำให้แบบว่ากลายเป็นแบบคู่เวรคู่กรรมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะคู่สุดท้ายที่ยกตัวอย่างให้ดูก็คือ27และ72
ครับ
ขมขื่นระทมหาความแน่นอนไม่ได้
อืม
มักจะเสียเปรียบนะคะคุณมักจะเสียเปรียบฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือคู่ธุรกิจนะคะคู่เลขเนี้ยมักจะแบบ
เออ ครับ
มีฝ่ายหนึ่งได้มีฝ่ายหนึ่งเสีย
อา
น้อยคนที่จะเป็นฝ่ายได้ที่ใช้เบอร์นี้
ครับ
นะคะมักจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่ตรงข้ามเวลาที่คุณดิวธุรกิจหรืออะไรๆกันอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบในลักษณะของ win lose
อืม
นะคะโดยที่เขา win เรา lose
ครับ
ในเรื่องของความรักเราจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องแบกอะไรเยอะขนาดนี้
เป็นเดอะแบกไป
ฉันเหนื่อยเป็นเดอะแบกแล้วหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเลี่ยงได้เลี่ยงเลยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามแต่ถ้าอยู่ตรงท้ายส่งผลกับเรื่องของความรักโดยตรงค่ะ
ครับ โอ้โฮครับผมนี่ก็ฟังกันไปเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ2ตัวที่อยู่ท้ายเบอร์โทรของเรานะฮะก็ฟังดูแล้วก็ลองเช็กดูซิว่าเบอร์ของเราเนี่ยมันมีเลขคู่เลขเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
ลองดูถ้ามีแล้วก็ทักมา
หรือว่าของคนใกล้ชิดอะมีหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าที่อาจารย์เธอพูดไปน่ะมันถูกต้องไหมมันตรงไหมตรงอย่างที่บอกไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตรงปรึกษากับเราได้นะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดค่ะทักไลน์มาได้เลยอย่างที่บอกนะมีค่าใช้จ่ายนะคะมีค่าครู
อานะฮะ ครับ
แล้วก็คุณพี่แอ๊ะอมพรรัตน์บอกว่าสวัสดีค่ะน้องกบน้องเธอเกือบไม่ทันน้องซัมเมอร์มาหาเพิ่งกลับไป
จ้ะ
ฉีดวัคซีนจ้า สวัสดีพี่ๆทั้งสองนะคะสวัสดีค่ะคุณนางมารซีคอนแล้วก็บอกแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะมีคำถามอะไรอยากจะถามก็ถามมาได้นะคะแฟนเข้าใจผิดมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันไหมครับ
สหัชชะลาภะสุภะมีแน่นอน
อุ้ยกลับมาดีกว่าเดิม
ไม่นานด้วยไม่นานด้วย ไม่นานด้วยสหัชชะเนี่ยไม่นานหรอก
ดีใจด้วยดีใจด้วยครับดีใจด้วย
นะฮะ ไม่นานไม่นานอาจจะอีกสักประมาณ2-3วันเต็มที่อาทิตย์หนึ่ง
คุณเสนีอ๋อเพราะเหมือนจะยิ่งห่างกันไปทุกทีได้เลยค่ะ
ไม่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 
ปัญหาเรื่องของความรักนะอยากจะบอกอย่างหนึ่งอ่ะไม่อันนี้ไม่ต้องแบบดวงอย่างเดียวก็ได้นะเป็นเรื่องทั่วไปเลยแหละก็คือว่าถ้าเรายอมที่จะแบบ
ครับ
เป็นฝ่ายผ่อนอ่ะแบบไม่ต้องมานั่งแบบ ฉันเชิดกว่าฉันชนะ ในหลักการของความรักนะให้รักกันให้มีความสุขถ้าคิดว่ารักเขามากพอใครยอมก่อนคนนั้นชนะคิดอย่างเงี้ยชีวิตจะอยู่ได้แบบยาวนานแล้วเราไม่ต้องมีปัญหาเพราะว่าถ้าเรามีปัญหาความรักสักอย่างหนึ่งอะทุกอย่างมันเหมือนจะใหญ่ไปหมดเลยปัญหา
ถูก ทุกอย่างพังหมดเลย
ถ้าความรักดีสักอย่างไม่ว่าจะยากจนแค่ไหนไม่ว่าจะร่างกายเป็นยังไงจะบาดเจ็บแค่ไหนมันก็ดูเหมือนมันจะเบาไปหมดนะทำความรักให้ดี
สู้ได้เพราะว่าเรามีกำลังใจใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าอยากได้เบอร์ที่ทำให้ความรักดีทักอาจารย์เธอมาเดี๋ยวจะวางให้นะคะขอบคุณโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ32ชนิดการันตีรางวัลชีวจิต4ปีซ้อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเลยความรักประจำสัปดาห์ของคนทั้ง7วันเป็นยังไงบ้างแป๊บเดียว
ครับ อ่า อ่า ครับผม